ผัวเก่าแทงขั้วหัวใจผัวใหม่เขาบอกทะเลาะกันเรื่องรับส่งลูกนี่แหละครับโต้กันไปโต้กันมาแต่ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นปมหึงหวงมากกว่าเพราะไปเห็นภาพบาดตาบาดใจเมียตัวเองเนี่ยอดีตเมียเนี่ยนะไปอยู่กับผัวใหม่ทุกวัน ภาพนี้คือกู้ภัยเข้าไปช่วยกันปั๊มหัวใจให้กับนายสไปร์อายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับถูกแทงเข้าที่หน้าอกและอาการสาหัสเลย ไปถึงปุ๊บปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยชุมชนคลองเตยในแยกห้าเขตคลองเตยกทมนะครับ มีบาดแผลที่บริเวณหน้าอกตามภาพเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอาการค่อนข้างสาหัสภาพนี้คือใช้เหมือนอุปกรณ์ช่วยหายใจอยู่ หลังเกิดเหตุตำรวจสน.ท่าเรือไปสอบสวนทราบว่าคนก่อเหตุคือนายอนันต์หรือว่านายโต้ครับเสื้อแดงคนนี้นะฮะนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะครับ บาดเจ็บรอบหัว กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วรีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อเช่นเดียวกัน ล่าสุดทีมข่าวช่องแปดลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ ไปเจอร่องรอยของคราบเลือดเนี่ยแต่ว่าลักษณะคือถูกล้างออกไปเกือบจะหมดแล้ว แล้วก็นางสาวขวัญนภาเอี่ยมกนกอายุ ยี่สิบ น้องสาวภรรยาของคนเจ็บทั้งสองคน เห็นเหตุการณ์นี้เล่าให้ฟังบอกว่าสไปซ์ที่ถูกแทงอกเนี่ยเป็นผัวใหม่ของพี่สาวส่วนในโต้เนี่ยเป็นผัวเก่า และชอบมีปัญหาทะเลาะกันเรื่อยเลยแต่ที่ผ่านมาไม่ได้รุนแรงอะไรฮะแค่เถียงกันธรรมดาแต่สาเหตุรอบนี้เชื่อว่านายโต้ผัวเก่าของพี่สาวเนี่ยไม่ยอมไปรับลูกตัวเองสองคน คนโตสิบเอ็ดขวบคนเล็กหกขวบที่โรงเรียนฮะจนหลานต้องกลับบ้านเองแล้วก็ไปฟ้องแม่บอกว่าไม่อยากเจอพ่อแล้ว ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วเพราะพ่อไม่มีความรับผิดชอบไม่ไปรับพี่สาว ปรากฏว่ามันก็เลยมีการต่อว่ากันนะฮะ แล้วก็บานปลายปรากฏในโต้เนี่ยพกมีดขับรถเข้ามาในซอยที่เกิดเหตุแล้วก็มีปากเสียงกับสไปร์ที่ในมือก็ถือสนับมือไว้ แล้วไปต่อว่าในสไปร์ทำนองว่ามีสิทธิ์อะไรไปต่อว่าเขา หลังจากนั้นชกต่อยกันแล้วก็สไปร์เนี่ยถูกแทงจนเจ็บสาหัสนะครับฟังเสียงน้องภรรยาคนเจ็บครับ
น่าจะมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะค่ะ
ต่อยกันเลย เออ ไม่ใช่หึงหวงใช่ไหม
ใช่ เรื่องแบบไม่ไปแบบความรับผิดชอบเงี้ยไม่ไปรับหลานอะไรเงี้ยค่ะ
เออใครเป็นคนว่าใครเป็นคนว่าใครที่ว่าไม่ไปรับหลานเนี่ย
ก็น่าจะทั้ง น่าจะแม่แม่หนูด้วยแม่ แบบแม่เจ้าตัวเองด้วยแล้วก็แฟนใหม่เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หนูก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะหนักขนาดเนี้ย
ทีนี้นักข่าวไปคุยกับนางบัวเพ็ญนะฮะเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าไม่ใช่หรอกคุณนักข่าวสาเหตุมันมาจากอันน่าจะมาจากเรื่องหึงหวงมากกว่าเพราะว่าโต้กับเมียจริงเลิกกันไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวก็ต้องทำหน้าที่พ่อต่อคือต้องมารับส่งลูกสาวสองคนแต่ปรากฏว่าด้วยความที่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมารับส่งลูกอ่ะเขาก็ไม่เห็นเมียเก่าอยู่กับผัวใหม่ ก็เลยน่าจะหึงน่าจะหวงน่าจะอารมณ์ไม่ดีเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยระบายเรื่องราวลักษณะทำนองเนี้ยให้น้องชายของตัวเองฟังฟังเสียงเพื่อนบ้านครับคุณบัวเพ็ญครับ
เขาก็โวยโวยกับคนที่จับเขาไปน่ะ
ครับ
เออประมาณว่า เขาจะให้ผมทนได้ไงอ่ะทำผมก่อนผมก็ทำมั่งสิ
และเห็นว่าก่อนหน้าสองสามวันเนี่ยเคยมาบ่นให้ให้กับ
ให้กับน้องชายฟังว่าเห็นแล้วมันแทงใจ ประมาณเหมือนเหมือนเหมือนกับประมาณว่า เออ เคยเป็นเมียเก่าแล้วเลิกกันไปแล้วเขาไปได้ผัวใหม่ เหมือนกับสะเทือนใจผมแล้วน้องเราก็เลยบอกว่ามึงจะไปคิดอะไรมากเขาก็มีใหม่ไปแล้วมึงก็ต่างคนต่างอยู่ทำใจเถอะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมาปรับทุกข์กัน
เออมาปรับทุกข์เมื่อสองวันที่แล้วเห็นน้องเล่าให้ฟังอยู่
ทีนี้ทีมข่าวช่อง แปด โอ้โหเก่งอยู่แล้วเรื่องหากล้องวงจรปิดคุณผู้ชมเราไปได้มาจริงๆด้วยครับเป็นกล้องที่ติดอยู่หน้าปากซอยคลองเตยในได้มาเพิ่มเติมนะฮะนาทีนี้เป็นช่วงนาทีที่กู้ภัยมารับคนเจ็บทั้งสองคน ไปส่งโรงพยาบาล แต่ว่าไม่เห็นนาทีที่ก่อเหตุเพราะจุดนั้นน่ะไม่มีกล้อง แล้วก็เห็นช่วงหนึ่งที่ชาวบ้านใช้รถวีลแชร์พานายสไปร์นั่ง แล้วก็เข็นออกมารอกู้ภัยที่ปากซอยนะครับนี่ภาพนี้ชาวบ้านก็ช่วยกัน มารอกู้ภัยอยู่ที่ปากซอยพอรถกู้ภัยเนี่ยมันเข้าซอยไปด้านในไม่ได้ อันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีได้แหละเพราะงานนี้ก็ต้องดำเนินคดีนะครับเจ็บกันสาหัสขนาดนี้ครับ